เวลา17นาฬิกา16นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลสิริราชในการทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีสมเด็จพระมหิดดาลทวเบตอดุลยเดชพิกรมพระบรมราชชนกเนื่องในวันมหิดลโดยมีประชาชนพร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองฝอทุลละองทุรีพระบาทรับเสด็จโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชาาการะพระราชานุสาวรีสมเด็จพระมหิดตราลาที่เบสอดุลยเดชพิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิิกิกพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาส่วนพระองค์ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชนุสาวรีสมเด็จพระมหิดตราที่เบตอดุลยเดชพิกรมพระปรมราชชนกจากนั้นทรงพระดำนิไปยังสาราสิริราชร้อยปีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพ่านพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์และผ่านพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และทรงวางพวงมาล,ลัยเราวทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายรัชาการะพระรูปหล่อสมเด็จพระศรีนครินทราปร,ระมราชชนดีในการนี้พระราชทานโลกที่เร่ลและของที่เร็แก่ผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานผู้มีอุปการะคุณและผู้ทําคุณประโยชน์แก่คณะแพทยศาสตร์สิริราชพยาบาล วันที่24กันยายนของทุกปีกำหนดเป็นวันมหิดลซึ่งเป็นวันท้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาที่เบรตุนยเดชพิกรมพระปรรมราชชานกพระปิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยและพระปิดาแห่งการสัลยรณสุขไทย เพื่อน้อมดําพึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและสืบสารพระราชปณิธานของสมเด็จพระมหิดลราธิเบตอดุลยเดชพิกรมพระบรมราชชนกที่ทรงมีพระราชจริยวัตรอันงดงามในฐานะแพทย์ที่มีน้ำพระทัยเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาทรงอุทิศทั้วรกายรัสติปัญญาและพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการวางรากฐานระบบการศึกษาที่เป็นประโยชน์ต่อวงการแพทย์ การสาธารณสุขของประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองตามมาตรฐานสากลตราบจนทุกวันนี้ คณะแพทย์ทยาศาสตร์สิริราชพยาบาลจึงได้กำหนดจัดงานวันมหิดลเนื่องในวันท้ายวันสวรรคต24กันยายนของทุกปีเพื่อร่วมเลาลึลกถึงพระเกียรติคุณโดยมีกิจกรรมต่างๆได้แก่พิธีวางพวงมาลาถาวายราชสการะพระราชานุสาวรีสมเด็จพระมหิดลราที่เบรดุญเดชพิกรมพระบรมราชชนกการออกรับบริจาคของนักศึกษาภายในวิทยาเขตบางกอกน้อยพร้อมมอบธงวันมหิดลเป็นที่รดลเล การจัดการรายการพิเศษเฉลิมพระเกียรติเพื่อหาไรายได้ช่วยผู้ป่วยยากไร้ด้วยโอกาสของโรงพยาบาลเสดร,ราชทางสถานีวิทยุทรทัศน์กองทัพบ,บกโดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมทศีสว่างพวัตวรกชติยราชนารีทรงเป็นองค์ประธานคณะกรรมการจัดงานหาไรายได้ประโดดตลอด